หมด
พี่
อะไร
ห้องน้ำเต็ม
นี่อ่ะ
ไอติมพี่อ่ะ
ไอ้บ้ามึงเนี่ย สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Chuchat Crazy Car วันนี้จะไปไหนเนี่ยแต่งตัวสวยฮะ
ไปทำบุญ
พูดเป็นกะเหรี่ยงเลย
ขี้ออกแล้ว
โอเคครับวันนี้พี่ก็จะมาพาทุกคนไปทำบุญกันไปเลี้ยงอาหารกลางวันเด็กที่
ทุ่งมัสยอ
ทุ่งมัสยอก็คือบ้องตี้นั่นเองนะครับศูนย์เด็กเล็กทุ่งมัสยอบ้องตี้รอบที่แล้วยิ้มมันเอาขนมไปเลี้ยงใช่ไหมตอนที่เราไปบริจาค ทอดพระป่า
ใช่ใช่ใช่
ลงศพนั่นแหละ
ถ้าประวัติลงศพ
ยิ้มเอาขนมไปเลี้ยงรอบนี้พี่ก็เลยจะเอาไอติมถังไปเลี้ยงเดี๋ยวไปตักแจกเด็กๆกันแล้วก็ยิ้มเอา
ก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวนะแล้วก็มีพี่โจเอาวุ้นไปหลายคนอ่ะเดี๋ยวไปดูที่นู่นดีกว่าว่ามันมีอะไรบ้างเพราะว่าของเยอะ
ของเยอะใช่ใช่ใช่
ตอนนี้มันตี 5แล้วเพราะว่าพี่นัดไปรับไอติมตี 5เราต้องรีบไปรับไอติมกันก่อนแล้วเราถึงจะเดินทางไปโอเคครับไปเลยดีกว่าเดี๋ยวถึงสายเพราะเราจะเริ่มตอน9 โมงตอนนี้ไม่ล้อหมุนเลยไปไปไป โอเคครับตอนนี้ไอติมเราก็ได้แล้วใครสนใจสั่งไอติมมาที่บ้านลุงถึกได้เนี่ยมาติดต่อพี่ก็ได้เลย FC พี่น่าจะรู้ว่าไอติมลุงถึกอยู่ไหนโรมันอ่ะคนรู้จักเยอะอยู่โอเคขอบคุณมากเลยครับพี่สวัสดีครับ
เดินทางต่อได้สายแล้วไอ้ชิบหาย
ตอนนี้สมาชิกเต็มรถมากเลยนะครับวันนี้เอาบุญกันมาเต็มคันเลยก็ยังไม่ถึงไหนเลยเนี่ยเพิ่งจะถึงบ้านโป่งตอนนี้ก็7 โมงแล้วอันนี้รู้สึกว่าจะเป็นทริปแรกของช่อง Chuchat เลยมั้งครับที่ทำบุญอ่ะไม่เคยเลยใช่ไหมแล้วก็เดี๋ยวจะทำช่วงรายการอาหารนะครับช่วงกลางอาทิตย์อ่ะเดี๋ยวดูก่อนว่าจะเริ่มอาทิตย์ไหนจะกลายเป็นอาทิตย์ละ2คลิป
Okay.
เดี๋ยวค่อยมาดูกันรายการอาหารใต้เดี๋ยวตั้งชื่อก่อนช่วงอะไรนะ
ไม่รู้เหมือนกันจำไม่ได้เดี๋ยว
<laughs> โอเค
คิดไม่ออก
ถึงสักทีเมื่อยตูดชิบหาย
มา
มีขนมมาด้วยพี่
ก็นี่เรา ยกไอติมลงแล้วนะเนี่ย กำลังอันนี้กำลังเปิดแกะออกเดี๋ยวน้องๆเขากำลังมา
Okay.
รอพี่ชาร์จแป๊บหนึ่ง ก็มาดูนี่ดูไอติมดูไอติม
อ๋อเขา
โอ้ยอยู่ยังโอ้
อันนี้ตัว
ตัวครึ่งถัง
ที่ครึ่งตัวนู้นตัว
นี่ตัวเต็มถัง
เฮ้ยเหลือไว้แปะกลับ
นี่เต็มถังเลยเนี่ยมีที่ตักมาด้วย มีที่ตักด้วย เดี๋ยวรอคุณชาร์จแล้วก็นี่มีอะไรนะและนี่ก๋วยเตี๋ยวห้องที่เอาเขาเอามาแจกน้องๆน่ะ
ของเหลือเยอะผมขนกลับบ้านหมดเลยนะ
นี่คือขนมเอาวาง
ขนมครับเดี๋ยวแกะขนมก่อน
แกะ
ไป
ใช่นะ แกะห่อยังไงเนี่ย แกะยังไง แกะออกเป็นห่อๆที่จริงมันต้องมีตะกร้านะเราใส่ตะกร้านะ ใช่ไหม
ไม่รู้
แบบฉีกออกแล้วอะ
ก็ ฉีกแล้วก็ตั้งทรงก็ได้ไง
อ๋อเอามีเชือกไหมเอาเชือกขึงได้ไหม
เออ
ทำแบบฉีกอย่างเงี้ย แล้วก็เอาเชือกห้อยเป็นแถวๆอะเดี๋ยวเชือกหนังรถก่อนตอนนี้เราอยู่ที่ ศูนย์เด็กเล็กโรงเรียนวัดสยอถึงแล้วเดินทางมาตั้งแต่ตี 5กำลังจัดเตรียมของที่จะเลี้ยงน้องๆนะครับเด็กก็น่าจะมีประมาณ70แต่ยังค่อยๆมาแต่ยังไม่เห็นมาตอนนี้เรากำลังเคลียร์พื้นที่กันอยู่พี่ยิ้มเอาก๋วยเตี๋ยวมามีน้ำ นะครับมีพวก พี่ๆเขาก็เอามาช่วยกันของเยอะอยู่ของเยอะอยู่ โอเคครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูดีกว่าเขาเตรียมของอะไรกันบ้างละโอ้โห อันนี้เปิดร้านขนมอ่ะ อ๋อ เปิดร้านขายขนม โอเคมีพื้นที่ไว้ให้วุ้นวางหน่อยไหม วุ้นวางบนนี้ก็ได้โอเค ไป เดี๋ยวจัดร้านก่อนใช่ไหม
ใช่เอาถ้าน้ำแข็งมาเอาน้ำแข็งมาไว้
โอเคโอเค ได้ <laughs> เดี๋ยวขอจัดของก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยมาดูกันว่าจัดเสร็จแล้วเป็นไง เสร็จร้านเสร็จยัง
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
อ๋อมีอะไรบ้าง
นี่ไอติมไอติมมาแล้วนะไอติมลุงทึก
ไอติมกะทิ
แต่ไอติมอย่าไปกินเยอะพี่
เอาละ
ท้องเสีย
อันนี้วุ้น
อันนี้วุ้นแล้วก็มีอะไรอีก
ขนมไหน
แล้วขนมกรอบ
จ่าย
โอเค
ขนมมันเอากลับบ้านได้ไง
อ๋อ
ให้น้องๆไป
แล้วก็ฝั่งนู้นเป็นโดนัทก๋วยเตี๋ยว
เดี๋ยวตัวผมเอาไอติมสองถ้วย
โอเคครับทีนี้ก็รอเวลาเรียบร้อยแล้วครับเตรียมของกันไป รอเด็กๆ มาดูกันครับว่าเด็กๆจะดีใจขนาดไหนที่ได้เจอของกินเป็นไงครับรู้สึกอิ่มบุญไหม
ตื่นเต้นครับครั้งแรกได้มาทำบุญกับน้อง
ๆได้เดี๋ยวรอบหน้าเตรียมใหม่
ๆได้อย่าลืมชวนนะ
เนี่ยรอบหน้าเอาใหม่
ยินดีเป็นอย่างยิ่ง
ได้ครับรอบหน้าประมาณ 300,000 นะครับ
โอเค เดี๋ยวสนับสนุน
โอเคครับ ตอนนี้ขนมนี่วุ่นวายมาก
ดีไหม
ขนมนี่เหมือนแบบ สุดยอดเลย
เด็กจะท้องเสียมันก็ไม่รู้
โอเคครับงานนี้ก็พี่ที่เอามาสมทบขอบคุณมากนะครับ ครับ อันนี้ถ่ายวิดีโอพี่
ไม่เอาคาริเบียนมัน
อ๋อ ไม่ได้เอามารอบหน้า
รถพังก็บอกไปสิ
ขนมหมดวุ้นเหลือเป็นถังเลยวุ้นอ่ะวุ้นเอาวุ้นให้น้องมาด้วย หมด
พี่
อะไร
ห้องน้ำเต็ม
นี่
ไอติมพี่อ่ะ
ไอ้บ้า มึงเนี่ย
รอ
เรื่อง
ขนมขายดี
ขายดี
เอา
เหงื่อแตกมากแต่ก็สนุกมีความสุข
ได้หมดยังหมดยังได้หมดยัง
โอ้ยังเลยเยอะ
เยอะ
ครับวันนี้ต้องกินให้ต้องมาแจกให้ดู
พี่ยกไปซื้อมั้งขนมมันยัง
แค่แล้วแค่ไม่แล้วแค่ไม่แล้วขายดีขายดี
เอาไหมครับ เอาอีกเอาอีกเอาอีก
เร็วสิเร็ว เร็ว
เฮ้ยมันไม่หลุดเด้
อ่า
ไม่พอมาเอาอีกนะลุงนะ
เฮ้ยมองหน้า
คุณแม่ไม่เอาเหรออันนี้แม่ป่ะครับ แม่สวย
มาเจอไม้งามเมื่อยามควานบินสอนรักเหมือนปักลงหิน
ทำไปหมดถังเลย
เดี๋ยวมึงตาย
เร็ว เดี๋ยว มันไม่ยอมออกให้ บอกแล้วว่ามันไม่ออกเฮ้ยของคุณแม่ครับของคุณแม่
เฮ้ย
แม่สวยมาเต็มยศเลย
มึงพูดสั้นลิ้นเลิ้นเปลี่ยนไปเลยนะ
เวลาคุยคุณแม่สวยต้องทำเสียงสอง
อ๋อ
คุณแม่
เสน่ห์
น้องเอาอะไร
เดี๋ยวค่อยคุยตอนที่ไม่มีเสียงเพลงครับตอนนี้ยังทำอะไรไม่
พี่ ไปน้องเอาอะไร
เฮ้ย มึงอย่าพูดอย่างนี้นะ เป็นไง
เหงื่อแตก
เหงื่อแตกมีความสุขไหม ไอติมหมดไหมจะหมดแล้วใช่ไหม
จะหมดแล้ว
ไอติม2ถังจะหมดแล้วนะครับแล้วก็วุ้นหมดไปแล้วขนมหมดไปแล้ว
กามขึ้นกามขึ้น
ทริปนี้สนุกไหม
สนุก
เป็นผู้ให้มีความสุขไหม
ดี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 
อ๋อ
เป็นไงวันนี้ช่องคุณยิ้มเป็นไงบ้างครับ
โอ้โหผมบอกเลย
ว่า
ผมอุ้มเด็กขึ้นรถไม่ไหวอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ท้องเสีย
ไม่รู้กินอะไรเข้าไป
โอ้
โอ้โห
เฮ้ยพี่เห็นอันนี้ไหมเด็กกินเส้นอะไรไม่รู้อ่ะ
อ้วกอยู่เต็มเลย
ใส่ตลอดอะใส่ตลอด
ล้อเล่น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 ไม่มีไม่มี
โอ้ยหมดการบุญครั้งนี้ที่ทำมาหมด
ไม่มี โอเคครับวันนี้ก็มีความสุขได้ทำบุญ
สนุกนะสนุกสนุก
สนุกสนุก
ใช่
มีโอกาสพี่จะทำบ่อยๆเพราะว่าไป
ผมบอกเลยมีโอกาสเดียวทำไม่ได้
ต้องมี
ติดตังด้วย
มันนี่ด้วย
เออ
โอเคครับ
แต่ว่าครั้งนี้เราไม่ได้เปิดรับบริจาคเลย
ไม่เปิดครับอันนี้เป็นทุนของพวกเราล้วนๆ
ลงทุนกันเอง
ใช่
ใช่
รวมในกลุ่ม
ใช่ครับเพราะว่า
ทุนกัน
ก็มันเป็นผลมาจาก FC ทุกคนแหละที่ดูเรา
ใช่
ทำให้เรามีทุนทรัพย์มาทำบุญพวกนี้
ใช่
พูดได้ดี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 
พวกคุณมีส่วนนะครับ พวกคุณมีส่วนในบุญครั้งนี้ด้วย
แค่ใครดูคลิปนี้ก็ได้บุญด้วย
ถูกต้องแล้วยิ่งไม่ค่าโฆษณายิ่งบุญใหญ่
แล้ว โอ้สุดยอดตัวเนี้ยบุญใหญ่
โอเค
โอ้
โอเคครับถ้าชอบคลิปแบบนี้ชอบไปทำบุญที่ไหนบ่อยๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Chuchat Crazy Car ด้วยจะได้เป็นกำลังใจในการทำต่อไปวันนี้ลาไปก่อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับบ๊ายบาย